ฮัลโหล sexy man ไปไหน Welcome สวัสดี ทุกคนเขามาจุดนี้เขาก็อยากมาหาเพื่อช่วยพ่อแม่ที่บ้านใช้หนี้ใช้สินน่ะเนาะ ทำงานจุดนี้ไม่ใช่ว่างานง่ายสบายได้ตังค์มันเหนื่อยแล้วมันลำบากมันยากมากนะคะถ้ามันออกมาถูกกฎหมายปุ๊บ เราก็จะได้ทำงานของเราได้เต็มที่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตรงประเด็นกับผมรุ่งโรจน์สมบุญเก่าครับเปิดรายการกันด้วยสารคดีคนจนเมืองที่ตอนนี้เดินทางมาถึงซีซั่นที่ 4 แล้วนะครับโดยในวันพรุ่งนี้จะออกอากาศเป็นตอนแรกเป็นเรื่องราวของคุณป้าบาเบียนะครับซึ่งทำอาชีพที่คนในวงการบางส่วนอาจจะเรียกกันว่าเมียเช่ามาเกือบครึ่งชีวิตแล้วนะครับโดยหวังว่าอาชีพนี้จะทำให้คุณป้าและครอบครัวนั้นหลุดพ้นจากความยากจนได้ครับแต่ว่าจนถึงเวลานี้นะครับก็ยังไม่สามารถที่จะหลุดพ้นกับคำคำนี้ไปได้นะครับที่สำคัญก็ยังคงไร้เงินเก็บแล้วก็มีหนี้สินยังคงทำงานวนเวียนอยู่ในบาร์แห่งเดิมมาตลอดนะครับโดยแลกกับค่าแรงคืนละ100 บาทต่อคืนนะครับโดยในเรื่องนี้นะครับก็อย่างเสียงที่คุณป้าได้สะท้อนเอาไว้เมื่อช่วงต้นนะครับว่าอยากจะทำให้อาชีพ Sex Worker นั้นถูกกฎหมายนะครับก็เกิดขึ้นในเวลาเดียวกับที่ภาคประชาชนและก็หน่วยงานต่างๆนะครับพยายามที่จะเสนอร่างกฎหมายยกเลิกพรบป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีพ.ศ. 2539 แล้วก็ให้มีการคุ้มครองนะครับยกระดับเพื่อทำให้คุณภาพชีวิตของคนที่ทำงานบริการนะครับหรือว่าอาชีพ Sex Worker นั้นได้รับการคุ้มครองทางกฎหมายเป็นหนึ่งในแรงงานที่เป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วก็สามารถที่จะมีความมั่นคงได้เหมือนอาชีพอื่นๆซึ่งนี่ก็จะเป็นประเด็นที่เราจะคุยกันในรายการตลอดทั้งวันนี้เลยครับ คุณผู้ชมครับข้อมูลจากมูลนิธิเพื่อนพนักงานบริการหรือว่าสวิงภาคประชาสังคมที่ช่วยเหลือเพื่อน Sex Worker พบนะครับว่าเฉพาะกรุงเทพและพัทยาระหว่างวันที่ 25 ถึง 31 พฤษภาคม 2566 มี Sex Worker ถูกดำเนินคดีนะครับแบ่งเป็นการเปรียบเทียบปรับโดยตำรวจอย่างน้อยเนี่ย30 คนเฉลี่ยอยู่ที่ 100 ถึง 1,000 บาทต่อคนนะครับและในจำนวนนี้มีที่ถูกคุมขังบนโรงพักอีก 6 คนจำนวน 1-4 วันเนื่องจากไม่มีเงินชำระเป็นค่าปรับเนื่องจากปัจจุบันอย่างที่บอกนะครับว่า Sex Worker นั้นยังเป็นอาชีพที่ผิดกฎหมายมีโทษทางอาญาแต่ว่าในทางกลับกันจำนวนของผู้ที่กระโดดเข้ามาทำอาชีพนี้กลับไม่ได้ลดลงและยังถูกแสวงหาผลประโยชน์หรือว่าไปละเมิดสิทธิมนุษยชนเป็นที่มาของความพยายามเสนอร่างกฎหมายยกเลิกพรบป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีพ.ศ.
2539 จากหลายภาคส่วนในเวลาที่ผ่านมานะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยครับพอไม่ถูกกฎหมายนะครับ หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าเป็นเฉพาะที่กฎหมายอย่างเดียวหรือเปล่านะครับ แต่ว่าพอมาดูลึกๆจริงๆเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของมายาคตินะครับ การตีตราอีกว่าเป็นผู้หญิงที่ไม่ดีทำผิดศีลธรรมนะครับ แต่ถ้าเรามาดูข้อมูลของมูลนิธิสวิงที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ ว่ามีแนวโน้มผู้ที่จะกระโดดเข้ามาทำอาชีพนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็น่าสนใจนะครับว่าสารคดีคนจนเมืองที่จะออกอากาศตอนแรกในวันพรุ่งนี้ เกี่ยวกับคุณป้าบาเบียเนี่ยจะสะท้อนเรื่องราวนี้ออกมาอย่างไรบ้างนะครับ เพราะว่าคุณป้าเองกระโดดเข้ามาทำอาชีพนี้ตั้งแต่ยังเป็นสาวจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็อยู่ในวัยที่จะเป็นผู้สูงอายุแล้วอย่างเต็มตัวนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งนะครับ หลายคนก็มองว่าอาชีพนี้จะมีความมั่นคงได้อย่างไร รวมถึงค่าแรงต่างๆเนี่ยที่ถูกหักไปไม่ว่าจะจากเรื่องของการถูกขูดรีดต่างๆนะครับ หรือว่าการที่เป็นอาชีพที่ไม่ถูกกฎหมายถูกแสวงหาประโยชน์ต่างๆ เหล่านี้ จะทำให้ชีวิตของผู้ที่อยู่ในอาชีพนี้มีความมั่นคงได้อย่างไร นี่คือเรื่องราวบางส่วนของป้าเข็มที่จะออกอากาศในวันพรุ่งนี้ครับ
ความล้มเหลวในชีวิตคู่ทำให้ป้าเข็มตัดสินใจทำอาชีพเมียเช่าในพัทยา เธอวาดฝันว่าการได้พบรักกับชาวต่างชาติ อาจทำให้เธอและลูกๆก้าวพ้นจากความยากลำบาก
คือรับจ้างทั่วไปอ่ะมีงานไหนก็ไปอ่ะทำอะไรอย่างเงี้ยเก็บผักเก็บผักขายมั่งอะไรมั่งอยู่บ้านเราเนาะหาทำงานก่อสร้างคือทุกงานอ่ะที่มันจะได้เงินผัดเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆอยู่ไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นแฟนคนไทยเขาก็เมา ทำงานไปทุกวันเงินเดือนเดือนละเป็นหมื่นแต่ถึงบ้านวันเดือนละ 2,000 ต้องไปตามใช้หนี้ให้อีก อยู่ด้วยกันกับเขา18 ปีก็เห็นความลำบากตัวเองแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นหนีมาเฉยๆคนที่นั่นน่ะเขาเป็นญาติกับของแฟนแล้วเขาไม่ได้แฟนฝรั่งเขาบอกตรงๆจะพาไปเอาผัวฝรั่งไม่ต้องอยู่เอาแล้วผัวไทยมันลำบากเขาว่างี้
ฝันที่จะได้พบรักกับชาวต่างชาติเคยเกิดขึ้นจริง
แสงแดดมันหมดแล้ว
แต่เป็นเพียงช่วงสั้นๆ ตอนนี้ป้าเข็มวัย 61 ปี ยังคงทำงานในบาร์พัทยาแลกกับค่าแรง 100 บาทต่อวัน และมีเงินพิเศษเป็นบางวัน หรือที่เรียกว่าค่าดื่ม
แสดงว่าทุกวันนี้ป้าเข็มก็น่าจะมีรายได้หลักๆมาจากเงินเดือน 3,000 บาท แล้วก็ได้ทิปนิดๆหน่อยๆถูกไหมคะ
ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้ค่อยได้ออกกับลูกค้าแล้ว
ไม่ออกไม่ได้ออก
คิดว่าวันนี้ตัวเอง หายจนหรือยัง
<laughs> มันก็ดีกว่าแต่ก่อนอยู่นะแต่ก่อนเราแทบจะไม่มีเงินติดกระเป๋าเลย100 200ลังหาลำบากเลยแต่ทุกวันนี้เราก็ยังมีอยู่100 200ในกระเป๋ามี ยังพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินยังได้ใช้หนี้เขาอยู่
พัทยาเป็นเมืองแห่งโอกาส เป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก หลายคนที่เข้ามาที่นี่ทำงานทุกอย่างที่พวกเขาทำได้ ไม่เว้นแม้แต่อาชีพขายบริการซึ่งผิดกฎหมาย ป้าเข็มมองว่าการใช้ร่างกายทำงานแลกเงินเป็นเรื่องของสิทธิ์ และเห็นว่าการคุ้มครองอาชีพนี้ให้เหมือนกับการทำงานอื่นๆ จะเป็นประโยชน์ และการปลดล็อกกฎหมายครั้งนี้ ไม่เชื่อว่าจะทำให้คนตัดสินใจเข้าสู่เส้นทางนี้
ทุกคนเขามาจุดนี้เขาก็อยากมาหาเพื่อช่วยพ่อแม่ที่บ้านใช้หนี้ใช้สินน่ะเนาะเขาโดนอะไรมาเขาไม่ต้องไปจ่ายเงินไม่ต้องไปเสียเงินด้วยเปล่าประโยชน์ทำงานจุดนี้ไม่ใช่ว่างานง่ายสบายได้ตังค์แต่รู้ไหมลึกๆอ่ะ มันเหนื่อยแล้วมันลำบากมันยากมากนะคะยากก็ กว่าทุกคนที่เขาคิด ถ้ามันสบายจริงๆอ่ะทุกคนเขามากันหมดแล้ว
อาชีพขายบริการเป็นอาชีพผิดกฎหมายตามพรบป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณี พ.ศ. 2539 ผู้ซื้อ ผู้ขาย และเจ้าของสถานบริการมีโทษทางอาญา เกือบ 30 ปีภายใต้การบังคับใช้กฎหมาย พบว่าไม่สามารถปราบปรามให้หมดได้ ขณะเดียวกันยังกลายเป็นช่องโหว่ของการเรียกรับผลประโยชน์ ขูดรีดคนทำงาน รวมถึงความรุนแรง จึงเกิดกระแสการเรียกร้องให้ยกเลิกกฎหมายยอมรับและคุ้มครองคนทำงาน
จากชีวิตของป้าเข็มจะเห็นได้เลยนะครับว่าชีวิตไม่ได้สบายเหมือนที่คนส่วนใหญ่เข้าใจนะครับว่าอาชีพนี้นั้นเข้ามาง่ายได้เงินง่ายนะครับซึ่งถ้าเรามาดูเนี่ยก็จะมีอีกหลากหลายปัจจัยเลยนะครับที่ทำให้คนที่ทำอาชีพนี้ไม่สามารถที่จะลืมตาอ้าปากหรือว่ามีหลักประกันในชีวิตหลุดพ้นจากความยากจนได้ลองมาดูนะครับอุปสรรคแบบที่เกิดขึ้นว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับลองมาดูกันอีกครั้งหนึ่งคลี่กันให้ละเอียดนะครับอย่างแรกนะครับก็คือที่บอกไปนะครับว่าเป็นอาชีพที่ผิดกฎหมายนะครับซึ่งหลายๆคนก็ยังต้องทำกันแบบหลบๆซ่อนๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าถูกจับได้หรือว่ามีคนไปล่อซื้อซึ่งปัจจุบันอาจจะไม่มีการยอมรับในเรื่องของการล่อซื้อเหล่านี้แล้วก็ตามนะครับแต่ว่าก็ถือว่ายังมีโทษตามกฎหมายที่ผ่านมานะครับที่ผมลงพื้นที่ไปก็มีความพยายามที่จะให้นายร้อยตำรวจนั้นมาร่วมการเรียนรู้วิถีชีวิตการทำงานของพนักงานบริการด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ในเรื่องของการตรวจตาต่างๆนั้นมีการเคารพในเรื่องของสิทธิเนื้อตัวร่างกายมากยิ่งขึ้นต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการถูกรีดไถเรียกรับผลประโยชน์ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตามมาจากการที่เป็นอาชีพที่ถือว่าผิดกฎหมายนะครับซึ่งก็ต้องไปจ่ายให้กับคนเพียงไม่กี่กลุ่มเท่านั้นแต่ความคืบหน้าก็คือในปีที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมมีการเปลี่ยนจากโทษอาญามาเป็นปรับความผิดทางพินัยซึ่งก็หมายความว่าจะต้องชำระค่าปรับตามมาตรา 5 แห่งพรบป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีพ.ศ.
2539 เท่านั้นนะครับ หัวข้อก็คือผู้ใดเข้าติดต่อชักชวนและแนะนำตัวติดตามหรือว่ารบเร้าบุคคลตามถนนหรือสาธารณสถานหรือกระทำการดังกล่าวในที่อื่นใดเพื่อการค้าประเวณีอันเป็นการเปิดเผยและน่าอับอายหรือเป็นที่เดือดร้อนรำคาญแก่สาธารณชนต้องระวังโทษจำคุกขออภัยครับต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาทนะครับซึ่ง ในเรื่องของภารกิจก็ได้มีการถ่ายโอนนะฮะมาให้กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะครับเพื่อที่จะทำให้ลดนะครับในเรื่องของการป้องกันปราบปรามมาเป็นการดูแลแล้วก็ฟื้นฟูมากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องต่อไปก็คือหลักไร้หลักประกันนะครับหลักประกันความมั่นคงต่างๆเนื่องจากการจะขอสินเชื่อครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะซื้อบ้านหรือว่าไปกู้ซื้อรถต่างๆรวมถึงในเรื่องของการ มีเครดิตเพื่อที่จะไปทำประกันต่างๆเรื่องเหล่านี้นะครับน่าสนใจว่าธนาคารที่ปล่อยสินเชื่อนั้นมีมุมมองต่อคนที่ทำอาชีพนี้อย่างไรนะครับซึ่งแน่นอนว่ารวมถึงความไม่มั่นคงในช่วงชีวิตบั้นปลายซึ่งก็คล้ายๆกับชีวิตของป้าเข็มนะครับรวมถึงเรื่องของการไม่ได้รับการคุ้มครองต่างๆนะครับซึ่งก็มีหลายๆเคสที่บอกไปว่าถูกทำร้ายระหว่างการให้บริการนะครับหลายคนไม่กล้าไปแจ้งความเพราะถือว่าตัวเองนั้นทำอาชีพผิดกฎหมายและสุดท้ายครับถูกตีตราอคติต่างๆเรื่องนี้อาจจะเป็นอุปสรรคสำคัญที่สุดนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าการไม่ยอมรับนั้นนำมาสู่การละเลยปัญหาที่เกิดขึ้นไม่พูดถึงหรือว่าคิดว่าชีวิตที่เป็นแบบนี้เนี่ยก็ดีอยู่แล้วเพราะว่าอยากที่จะกระโดดเข้ามาทำในอาชีพนี้เองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นทัศนคติที่อาจจะถูกมองออกมาซึ่งไม่ตรงกับสภาพปัจจุบันในปัจจุบันนี้เท่าไหร่หรือไม่นะครับวันนี้เรามีเสียงของอดีต Sex Worker คนหนึ่งครับที่บอกว่าอดีตครับคุณผู้ชมเพราะว่าปัจจุบันนั้นเธอผันตัวมาเป็นนักเขียนเต็มตัวแล้วนะครับเรื่องราวที่เธอบอกเล่าหนึ่งในนั้นนะครับก็คือประสบการณ์เมื่อครั้งที่ตัวเองนั้นขายบริการทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศมากว่า 30 ปีเลยทีเดียวครับเพื่อที่จะบอกหลายๆคนที่กำลังจะก้าวสู่อาชีพนี้ว่าไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะครับคุณผู้ชมและที่ผ่านมาเนี่ยก็มีช่วงวินาทีที่เฉียดตายกันมาแล้วเธอจึงอยากที่จะเห็นอาชีพนี้ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายครับ
ตอนนั้นนะไม่คิดอะไรตอนขายบริการนะคะไม่คิดนะว่าอุ้ยมันยากนะแต่เวลาเราหลุดออกมาแล้วอะค่ะเรามานั่งคิดแล้วว่าเฮ้ยใครมันบอกขายตัวง่ายวะมันก็ไม่ง่ายนี่หว่าวันหนึ่งเราต้องไปเจอกับแขกโรคจิตซาดิสวิตถารเจอบ้าบอคอแตกอะไรไม่รู้บางคนก็ต้องให้เราใช้ยาด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย เรารู้สึกมันกว่าจะได้เงินอ่ะมันลำบากอ่ะเผลอๆไปนอนกับลูกค้าตื่นมาเราเมาแขกขโมยตังไปบางทีถูกแขกไปทำร้ายตบตี พาเพื่อนมาลุมโทรมเราอะไรอย่างเงี้ยเราคือมันเสี่ยงหลายอย่างเสี่ยงชีวิตเสี่ยงโรคเสี่ยง เยอะมากเราก็เลยมีความรู้สึกว่า นี่แหละคือสิ่งที่พี่หนิงอยากออกมาบอกน้องๆที่อยากจะเข้าวงการนะคะว่าเฮ้ยมันไม่ง่ายนะมันไม่ใช่แค่นอนขึ้นเตียงแล้วอยู่ได้ตังค์นะ เราไม่สามารถรู้ได้ว่าลูกค้านิสัยใจคอเป็นยังไงเวลาเราไปเจอหน้างานจริงๆอย่างเงี้ยแล้วก็เกือบตายที่เราแบบไปเจอลูกค้าทำร้ายเราอย่างเงี้ยค่ะ พี่หนิงก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ง่ายนะเผลอๆไปนอนกับลูกค้าตื่นมาเราเมาแขกขโมยตังไปบางทีถูกแขกไปทำร้ายตบตี พาเพื่อนมาลุมโทรมเราอะไรอย่างเงี้ยบางคนไม่ใส่ถุงยางลูกค้าบางคนงี่เง่ายอมใส่โอเคโอเคฉันใส่ฉันใส่แต่พอสักพักชักออก พอชักออกเสร็จปุ๊บหนึ่งเราอาจจะตั้งครรภ์สองเราอาจจะติดโรคคืออันเนี้ยมันมีแน่นอนเกิดขึ้นถุงแตกอะไรแบบเนี้ย คือมันเสี่ยงหลายอย่างเสี่ยงชีวิตเสี่ยงโรคเสี่ยง เยอะมาก ตอนที่มีเรื่องที่ว่าอยากให้โสเภณีถูกกฎหมายอันนี้คือเราบอกพี่หนิงมีทั้งสองมุมเลยนะมุมแรกคือว่าไม่มีทางบางคนเนี่ยเขาอ้างว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันถูกกฎหมายขึ้นมาเนี่ยมันจะได้สิทธิการคุ้มครองหลายอย่างนะนู่นนี่นั่นเอ้าทำไม30 บาทมันก็คุ้มครองได้เหมือนกันประกันตัวเองก็ได้ซื้อประกันเข้าไปทำประกันสังคมอะไรก็ทำได้ด้วยตัวเองสมัยนี้ใช่ไหมคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะมันอยู่ที่ว่า เด็กพวกนี้เวลาทำงานนะมันคืออาชีพที่ผิดกฎหมายเวลาเขาถูกกระทำเนี่ยถูกแขกทำร้ายตบตีเนี่ยเขาไปแจ้งความไม่ได้แจ้งความปุ๊บโดนก่อนเลยเพราะทำอาชีพที่ผิดกฎหมายอันนี้พี่หนิงอยากให้ตรงนี้มันถูกต้องคือทำยังไงก็ได้ที่ให้เด็กพวกนี้ไม่ต้องไปโดนจับเนี่ยไม่ต้องแบบว่าคือเวลาเขาถูกทำร้ายบางคนเสียชีวิตเห็นไหมลงข่าวกันเร็วๆเนี่ยข่าวนู้นนี่นั้นเราไม่รู้ว่าเพราะว่ากฎหมายไม่คุ้มครองเขาไงคะเขาก็เลยต้องเป็นแบบนั้นเนี่ยแต่อีกมุมนึงพี่หนิงก็มีอีกนะว่าคือมนุษย์มันต้องเท่าเทียมกันเอามาขึ้นทะเบียนให้มันถูกต้องไปเลยจะได้เสียภาษีเท่ากันเพราะฉะนั้นคนพวกนี้เขาจะได้ไม่คิดว่าโอ้ทำงานมา10 ปีซื้อบ้านซื้อรถไม่ได้ขายตัว2ได้แล้วนู่นนี่นั่นก็เอาขึ้นทะเบียนให้มันถูกต้องเลยแล้วก็มีกระสงเกษียณบำเหน็จบำนาญก็ทำไปใช่ไหมอายุ60เหมือนพวกคุณนะ60 ปีคุณก็มีเงินป่ะก้อนสุดท้าย60 ปีปุ๊บเลิกอาชีพนี้มีเงินก้อนหนึ่งคุณจะไปทำอะไรก็ได้แต่พวกขายตัวเนี่ยทุกวันเนี่ยบางคน50 60ไม่มีเงินเก็บนะคะ ไม่มีอะไรเลยไม่มีสวัสดิการคุ้มครองชีวิตเขา ก็คุณมีนะ กัญชายาเสพติดมันยังถูกกฎหมายได้เลยอ่ะทำไมอ่ะอันนี้มันก็น่าจะได้
คุณผู้ชมครับข้อมูลจากมูลนิธิสวิงนั้นพบว่าในปัจจุบันแนวโน้มของผู้สูงวัยนะครับที่กระโดดเข้ามาทำในอาชีพนี้เนี่ยมากที่สุดเนี่ยถึง 70 ปี แล้วก็มีแนวโน้มมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับที่ผ่านมาทางมูลนิธิเองก็พยายามย้ำนะครับว่าอาชีพนี้เนี่ยพอผิดกฎหมายเนี่ยก็ไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายด้วยนะครับเหมือนอาชีพอื่นๆนั่นก็เป็น อุปสรรคสำคัญของการมีหลักประกันคุณภาพชีวิตในช่วงบั้นปลายทำให้ไม่สามารถมีเงินเก็บได้นั่นเองนะครับ ปัญหาต่างๆเหล่านี้ครับไม่ใช่แค่การได้เงินมาแล้วใช้ไปเท่านั้น หลายๆคนยังมีภาระข้างหลังนะครับต้องดูแลครอบครัวนะครับดูแลหลายคนที่บ้านเองมีหนี้สินก็เลยไม่มีเงินเก็บสำหรับตัวเองในช่วงบั้นปลายนั่นเองนะครับนี่คือเหตุผลที่ทำให้คนที่ทำงานในด้านนี้ก็มองว่าการปลดล็อกกฎหมายในครั้งนี้นั้นจะเป็นก้าวแรกของการยกระดับคุณภาพชีวิตของอาชีพขายบริการครับ
เรื่องกฎหมายที่เอาผิดเนี่ยเราคิดว่ามาถึงเวลาแล้วที่มันจะต้องยกเลิกกฎหมายที่เอาผิดอยู่ แล้วก็ทำให้เขามีสถานะเป็นคนเหมือนคนอื่นนะคะแล้วก็ถ้าเขาทำผิดอะไร ก็ใช้กฎหมายที่มันมีอยู่เหมือนกับมนุษย์คนอื่น ผิดอาญาก็ว่าด้วยอาญาผิดแพ่งก็ว่าด้วยแพ่ง ก็สิ่งที่เขาทำอยู่มันน่าต้องถูกให้ค่าว่ามันเป็นงานแล้ว เราถ้ากลัวว่ามันเดี๋ยวจะมีการหาประโยชน์การนำมาค้ามาขายก็มันก็มีกฎหมายว่าด้วยเรื่องการค้ามนุษย์อยู่ก็ใช้กฎหมายตัวนั้นงั้นก็ควรจะต้องทำให้งานของพี่น้องนะมันถือว่าเป็นงานเป็นแรงงานและต้องได้รับการคุ้มครอง คนที่อยู่ในสถานบริการมีสถานที่ทำงานมีนายจ้าง ก็ควรจะต้องมีสถานะเป็นลูกจ้าง อยู่ภายใต้การคุ้มครองของกฎหมายแรงงาน คนที่ทำงานนอกสถานบริการ มันก็มีกฎหมายว่าด้วยแรงงานนอกระบบก็ควรจะต้องเขาควรจะต้องได้รับการดูแลอยู่ภายใต้ไอ้ตัวกฎหมายว่าด้วยแรงงานนอกระบบ แล้วก็อาจจะต้องมีการมาเขียนให้มันชัดโดยลักษณะงานที่เป็นลักษณะเฉพาะแบบนี้ มันจะต้องมีมาตรการการคุ้มครองหรือสวัสดิการอะไรอ่ะซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ แล้วเรากำลังจะขอล่า 10,000 รายชื่อ ขอลงชื่อ 10,000 รายชื่อ เพื่อที่จะร่วมให้ยกเลิกพรบป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณี 2539 ถือว่าเป็นการปลดแอกกฎหมายที่ทำให้ Sex Worker กลายเป็นอาชญากรมายาวนานแล้ว บ้านเรามีกฎหมายครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2503 แล้วก็มีการแก้ไขเมื่อปีพ.ศ. 2539 ล้วนแล้วแต่เป็นกฎหมายที่ทำให้การขายบริการหรือผู้ขายบริการเป็นอาชญากรทำให้เขาไม่มีสถานะเป็นคนเหมือนคนอื่นนะคะ
มูลนิธิสวิงเคยระบุตัวเลขที่ทำสำรวจเอาไว้นะครับว่ามีคนในอาชีพนี้ราว 200,000 คน แต่นี่เป็นเพียงตัวเลขที่ทางมูลนิธิสำรวจได้เท่านั้นนะครับยังขาดคนที่ทำงานในรูปแบบแพลตฟอร์มอื่นๆไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ sideline OnlyFans โดยงานวิจัยหลายเรื่องก็ยังค้นพบตรงกันนะครับว่าสถานะทางเศรษฐกิจคือเหตุผลที่ทำให้คนนั้นจำใจต้องลดศักดิ์ศรีของตัวเองและก้าวเข้าสู่อาชีพนี้ดังนั้นการคุ้มครองอาชีพนี้จึงเป็นคนละเรื่องที่ว่าจะสามารถแก้ปัญหาทุกปมได้นะครับซึ่งความต่างของการค้าประเวณีในอดีตและปัจจุบันยังพบว่าปัจจุบันคนสมัครใจทำงานมากขึ้นจากอดีตที่เป็นการล่อลวงและยังกล้าเปิดเผยและมองเรื่องความเท่าเทียมเสรีภาพในการประกอบอาชีพส่วนสาเหตุที่ต้องการให้ยกเลิกพรบป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีพ.ศ.
2539 นั้นก็เป็นเพราะว่ากฎหมายนั้นทำให้ผู้ให้บริการต้องจ่ายส่วยให้แก่เจ้าหน้าที่ ถูกกระทำความรุนแรงแต่ก็ไม่สามารถแจ้งความเอาผิดได้ คนทำงานไม่ได้รับสวัสดิการและการคุ้มครองจากกฎหมายเหมือนอาชีพอื่น สวิงจึงเสนอร่างกฎหมายยกเลิกพรบป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณี พ.ศ. 2539 ซึ่งขณะนี้นะครับก็อยู่ระหว่างการล่ารายชื่อ และยังมีหน่วยงานทางภาครัฐและภาคการเมืองมาร่วมกันผลักดันอีกประมาณ 3 ฉบับนะครับ อย่างเช่นกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกันเสนอร่างพรบคุ้มครองการให้บริการทางเพศ ซึ่งอยู่ระหว่างการฟังความคิดเห็นของประชาชน พรรคก้าวไกลร่างพรบบริการทางเพศและคุ้มครองผู้ให้บริการ กฎหมายดังกล่าวให้ขึ้นทะเบียนผู้ประกอบอาชีพอยู่นะครับ เพื่อที่จะจำกัดพื้นที่ค้าบริการ จัดบริการด้านสุขภาพและด้านสวัสดิการ ทั้ง 3 ร่างนี้ก็เตรียมเสนอเข้าสู่วาระการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรต่อไปนะครับ ส่วนความคืบหน้าที่คู่ขนานกันอีกด้านก็คือสวิงกสม.รวมถึง UNDP ประเทศไทย ก็กำลังผลักดันให้มีการออกกฎกระทรวงเพื่อคุ้มครองแรงงานในสถานบริการเป็นการเฉพาะนะครับ เพื่อเป็นหลักประกันในการประกอบอาชีพ และได้รับสิทธิประโยชน์และสวัสดิการแรงงาน แต่เรื่องนี้ยังอยู่ที่การหารือและรับฟังความคิดเห็นจากหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับ ในเรื่องของการที่จะพาอาชีพนี้นะครับ ยกเลิกแล้วจะไปอยู่ในระบบไหนนะครับ รวมถึงจะได้รับการคุ้มครองเป็นอิสระเสรีเลยหรือไม่นั้น เรื่องนี้อาจจะต้องมีความชัดเจนในการหารือกันอีกครั้งนะครับ เบื้องต้นก็จะมีการประชุมเนี่ยครับอย่างที่บอกในวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ซึ่งก็น่าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ว่าชีวิตคุณภาพชีวิตต่างๆ ของผู้ที่ขายบริการนั้นจะเป็นอย่างไรจะสามารถถูกกฎหมายได้หรือไม่นะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางรายการจะติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ